สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาดามสิพาพี่พาน้องมากินตำข้าวปุ้น ใส่บักหุ่งหยุมเดียว ตำข้าวปุ้น แล้วก็มีไข่ต้มจ้ะพี่น้องมีผักเต็มถาด คือเก่าจ้ะผักกาดฝรั่ง สิมีกินกับประมาณนี้ละจ้ะพี่น้องจ้า มาจะมาเบาๆหลายอย่าให้ห่างมาเปิดกล่องกินกันเลยจ้า สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะพี่น้อง พามากินอีกแล้วจ้ามื้อนี้ อากาศก็บ่ได้ติดลบดอกมื้อนี้ แต่ว่าออกไปข้างนอกจักสิไปไทยหยังพี่น้องใบไม้ก็บ่มีอิหยังก็บ่มี มันโหลนมันโจรไปหมดจังซี่นะ มานั่งกินนี่ล่ะให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ ขออนุญาตใส่มือคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า กินข้าวปุ้นมันต้องใช้มือ เพราะว่าข้าวปุ้นมันมักดีดสิดีดไปซ้ายสิดีดไปขวามันก็บ่ได้บอกเฮาเด้อค่ะเด้อ มากินกันเลยบ่เว้าหลายมื้อนี้ โอ้ยน้ำลายข่อยแตกบอกไปน้ำลายแตกไปนำพี่น้อง ข้าวปุ้นข้าวปุ้น ได้บักฮุงมาน้อยหนึ่ง บักฮุงไทยเด้อพี่น้องบักฮุงไทยไทยแท้เลย พี่เพิ่นเอามาจากเมืองไทย เอามาเอามา เพิ่นห่อกระดาษแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้พี่น้อง เก็บได้เป็นเดือน เพิ่นแบ่งมาให้ยุ้มหนึ่ง ยอมกิน <laughs> กินบักหุ่งแขกมันเหนียวพี่น้องเหนียวเหนียวบักหุ่งแขก บักหุ่งแขกมันกับ บ่ค่อย แพงปานใดเนาะก็พอกินได้จังซี่นะแต่ว่าบักหุ่งไทยอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยพี่น้องเอ้ยลูกเจ็ดแปดร้อยลูกเป็นพันจังซี้ บาทเด้อจ้ะเด้อ คำใหญ่ๆตาสวดคือเก่าจ้ะพี่น้อง อืม อืม บักหุ่งไทยพี่น้อง บักหุ่งไทย บักหุ่งแขกซื้อมาแกงส้มซื้อมาผัดใส่ไข่ซื้อมาแกงใส่พี่น้องซื้อมาให้กับข้าวเอามาตำสิมันเหนียวเคี้ยวบ่ออก แต่บักหุ่งไทยเฮามันกรอบ แซ่บพี่น้อง ตำพริกแห้งนะพี่น้องเผ็ด อืม เผ็ดแซ่บพี่น้อง เอาว่าแหละ ตำบักหุ่ง ไม่เผ็ดไม่อร่อยวะ อืมบักหุ่งผักข้าวปุ้นพันพันใส่ไข่ อืม กินน้ำลายแสบนั่นนั่น อืม อืม น้ำพี่น้องแซ่บแห้ง มื้อนี้ใส่น้ำมะขามด้วยจ้ะเด้อใส่น้ำมะขามมันนัว อืม บางหุ่งสิอยู่ข้างล่าง ข้าวปุ้นจะอยู่ข้างเทิง โอ้ยเกือบอิ่มแล้วพี่น้องลืมหมูหยอง <laughs> เกือบสิอิ่มแล้ว เสร็จแล้วลืม <coughs> ลืมนั่นลืมนี่ บางเทื่อถ่ายคลิปก็ลืมกดกล่องพี่น้อง อัน บักฮุ่งมันอยู่ข้างล่าง กินเส้นข้าวปุ้นมาแล้วเหลือแต่บักฮุ่งบัดนี้ อืม เลยหมูหยองมาแกมพี่น้อง ตำบักหุ่งมันบ่หวาน บ่ได้ใส่น้ำตาล มีหมูหยองมาเข้ากันเป๊ะเลย แปลกเนาะตำบักหุ่งเขาได้เบิดคุยางคุแนว อืมแคบหมูกะ แซ่บ ทุกอย่างนั่นนะจ๊ะเนาะ ขนาดหมูหยองก็ยังเข้ากันนะพี่น้องแซ่บแซ่บ หมูหยองกับตำบักหุ่ง แซ่บ นัวพี่น้องนัว มันบ่แม่นมีแห้งหรอกบ่ได้แม่นต้มมาม่าคันต้มมาม่าโอ้ยสดคือสิมีแห้งอันนี้นัวจ้ะพี่น้อง ค่ะคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้คลิปใหม่ๆต่อไปจ้ะไว้พบกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ